สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอแก่งกระจาน สรุปผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ งบประมาณที่ได้รับการจัดสรรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เบิกจ่าย หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท คงเหลือ หกแสนหนึ่งหมื่น บาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดสามศูนย์ งานบุคลากร กศน.อำเภอแก่งกระจาน โครงการประชุมปฏิบัติการจัดทำแผนการดำเนินงานการจัดการศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ประชุมบุคลากร กศน.อำเภอแก่งกระจาน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ โครงการรับการนิเทศติดตามการบริหารแผนงาน งบประมาณ งานการเงิน งานพัสดุ และงานตรวจสอบภายใน งานตามนโยบาย กศน.อำเภอแก่งกระจาน โครงการอบรมพัฒนาผู้เรียนด้านการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา และป้องกันภัยจากภัยคุกคามในชีวิตรูปแบบต่างๆ ผ่านกิจกรรมไวท์โซน งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอแก่งกระจาน การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็นเน็ต จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักศึกษา กิจกรรมการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการเรียนการสอนในพื้นที่สูง โดยจัดการเรียนการสอนให้กับ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านปาเกอะยอ และบ้านโป่งลึก งานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอแก่งกระจาน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการเลี้ยงปลาไหล โครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพผู้สนใจในอาชีพการทำกล้วยมัมมี่ โครงการส่งเสริมอาชีพชุมชน กิจกรรมการทำขนมหวานสูตรโบราณ วุ้นกะทิสดและข้าวเกรียบปากหม้อ โครงการส่งเสริมความรู้เรื่องอาหารและงานอดิเรก สอนทำลูกมะกรูดใบเตยหอมดับกลิ่น โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการผลิตเตาโดยใช้พลังงานน้ำมันเก่าที่ใช้แล้ว งานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอแก่งกระจาน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน พ่อวัยรุ่นแม่วัยใสห่างไกลยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเติมความรู้สู่สมองเพื่อพัฒนาท้องถิ่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ งานโครงการจิตอาสา กศน.อำเภอแก่งกระจาน โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ภาคีเครือข่าย กศน.อำเภอแก่งกระจาน ประชุมประชาคมส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น ประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอแก่งกระจาน ประชุมประจำเดือนหมู่บ้าน กิจกรรม พอสว ณ ชุมชนปาเกอะยอ หมู่หก ตำบลป่าเด็ง ประชุมหมู่บ้านสัญจร ตำบลพุสวรรค์ เข้าร่วมและสนับสนุนข้อมูลการสรรหาปราชญ์เกษตรแห่งแผ่นดิน ขอบคุณที่รับชม กศน.อำเภอแก่งกระจาน